สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ หรือว่า สวัสดีค่ะ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႃးၺႃးၵပ်းၼွင်ႉ Buakaew ၼႂ်းၶျွင်ႈၼွင်ႉ Buakaew KengTung ထႅင်ႈမိူၼ်ၵဝ်ႇယဝ်ႉၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၼွင်ႉ Buakaew တေမႃး ပႃးပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉႁဝ်း ၵႂႃႇၼႆထႅင်ႈယဝ်ႉ။ လႅဝ်ႉ တေၵႂႃႇၼႆ ၵႂႃႇၼႃးထႅင်ႈဢႃႈ <laughs> หรือว่า တေမီးလိူင်ႈဢီႈသင် မႃးလဝ်ႈႁႂ်ႈပီႈပီႈလႆႈၾင်းထႅင်ႈယဝ်ႉ။ ไปฟังกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ น้องบัวแก้วจะพาทุกคนนั้นไปไหน ไปนาหรือเปล่า หรือมีเรื่องอะไรจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง ก็รอฟังกันได้เลยนะคะ ก็จะบอกว่าในวันนี้นะคะ มีเรื่องที่จะมาปรึกษาทุกคนอีกแล้ว น้องบัวแก้วนี่ตลอดเวลาเลย <laughs> ใช่ไหมคะ ก็คือจะมีเรื่องทุกอย่างอ่ะ ก็จะปรึกษาพี่ๆ FC ว่า เอ้ย ตรงนี้ดีไหม ตรงนั้นดีไหม แล้วทำอันนี้ดีไหม แล้วควรทำแบบไหนดีคะพี่ๆ FC อะไรเงี้ย ก็จะขอคอมเมนต์จากทุกๆคนอยู่เรื่อยไปและก็ตลอดเลยนะคะ <laughs> แล้วก็นี่ตลอดเลยเนาะ ก็ครั้งนี้ก็เช่นกันนะคะ ก็คือต้องขออ้อนพี่ๆ FC อีกแล้วล่ะค่ะ ก็คืออยากให้พี่ๆ FC นั้นมีส่วนร่วมในคลิปด้วย เพราะว่าถ้าพี่ๆ FC คอมเมนต์มาเนาะ น้องแก้วก็คือเอาไปปรับใช้ หรือบางคลิปก็เอาไปตอบคอมเมนต์พี่ๆ FC นะคะ มันก็เลยจะทำให้ทุกๆคนนั้นมีส่วนร่วมด้วยกัน จะทำให้มีอะไรตื่นเต้นอะเนาะ แล้วก็จะได้สนุกเฮฮาไปด้วยกันนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยค่ะ จะมาขอคอมเมนต์จากทุกๆคนอีกแล้วค่ะ อีกเช่นเคยนะคะ ก็คอมเมนต์นี้นะคะ ไม่ใช่คอมเมนต์นี้ ความช่วยเหลือครั้งนี้นะคะ ที่น้องแก้วจะมาขอความช่วยเหลือเนี่ย ก็จะเป็นในเรื่อง YouTube อีกแล้วค่ะทุกคน ทุกๆครั้งเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ว่า เอ้ย อันนู้นดีไหม อันนี้ดีไหมเนาะ แต่ครั้งนี้จะเป็นเรื่อง YouTube นะคะ ที่จะมาปรึกษาทุกๆคนว่าดีไหม แล้วอะไรยังไง แล้วมันโอเคไหม อะไรประมาณนี้นะคะ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၼွင်ႉ Buakaew ၵေႃႈ တေမႃးပိုၵ်းသႃ ပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉႁဝ်း ၼႂ်းလိူင်ႈ YouTube ထႅင်ႈၶႃႈ။ လိူင်ႈ YouTube ของน้องบัวแก้วค่ะ ก็คือปกติเนาะ น้องบัวแก้วก็တေမႃးထၢမ်ပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉ ตลอดเวลาเลยว่า ပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉႁဝ်း ဢၼ်ၼႆႉႁဵတ်းလီယႃႇ ဢၼ်ၼႆႉႁဵတ်းလီယႃႇ။ เช่น เวลาน้องบัวแก้วไปฉีดวัคซีนมา ก็ถามว่า เอ้ย ပီႈပီႈ ၼွင်ႉไปฉีดวัคซีนมาယဝ်ႉ တီႈလူဝ်ႇႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ် ႁူၺ်း တီႈလူဝ်ႇႁဵတ်းတူဝ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် တီႈလူဝ်ႇၵိၼ်ယႃႈသင် ဢူဝ်ႈ သင်မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ထၢမ်ตลอดเวลากำလဵဝ်ၼေႃႈ။ ထၢမ်ပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉႁဝ်း ตลอดเวลา တီႈထၢမ်ပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉႁဝ်းၼၼ်ႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉႁဝ်းၼၼ်ႉ လႆႈမီးသုၼ်ႇရူမ်ႈၸွမ်းၼႂ်းၶလိပ်ႉၶႃႈ။ မိူင်းပွၵ်ႈ ၼွင်ႉ Buakaew ၵေႃႈဢဝ်ၶွမ်းမႅၼ်ႉၶွင်ပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉႁဝ်း မႃးၸႅမ်တီႈၼႂ်းၶလိပ်ႉၸွမ်းၶႃႈ။ လႅဝ်ႉမိူင်းပွၵ်ႈၵေႃႈ ဢဝ်မႃးတွပ်ႇၶွမ်းမႅၼ်ႉပၼ်ၶႃႈ။ สำหรับมื้อนี้นั่น น้องบัวแก้ว ตี้มาถามนั่นก็ตี้มีในคำตี้ว่าตาง YouTube อะเนาะ แต่เหลียวนี้ก็หันมีหลายๆช่อง แต่ว่าตี้ในช่องเจียงตุงเฮานั่นก็บ่มีหลายๆช่องตี้เฮ็ดกั๋นค่ะ ก็น้องบัวแก้วก็แต่เหลียวนี้บ่แน่ใจ แล้วก็คือใคร่มาถามไป PFC ว่ามันดีห้า มันดีห้า แล้วถ้าสมมุติว่าน้องบัวแก้วเฮ็ดไปหนู PPFC จั่งตี้สนับสนุนน้องบัวแก้วแทง สักวันนี้ค่ะ ก็เลยมาถาม PPFC ก่อนตี้เฮ็ดค่ะ ก็คือเรื่อง YouTube นะคะ ก็แรกๆเนาะน้องบัวแก้วก็คือไม่ค่อยติดใจอะไรสักเท่าไหร่แต่ตอนนี้ก็เห็นช่องของเชียงตุงอ่ะเขาก็เริ่มทำกันแล้วนะคะน้องแก้วก็เลยคิดว่าเอ้ยจะทำดีไหมเพื่อที่จะเราจะได้มีรายได้เสริมอีกนิดนึงเนาะเพราะว่าทุกวันนี้รายได้ก็คือไม่พอรายจ่ายอยู่แล้ว <laughs> ก็เลยคิดว่าจะทำนะคะ สิ่งนั้นที่น้องแก้วจะมาถามทุกคนนั่นก็คือคำที่ว่าหลายคนเนาะเห็นแล้วนะคะว่าช่องของเชียงตุงเนี่ยตอนนี้มีการเปิดรับสมาชิกของกลุ่มออกสมาชิกของ YouTube เนาะถ้าหากว่าเราไปสมัครสมาชิกเนี่ยเราก็จะประมาณเช่นว่าเสียเงินเนาะเสียเงินใช่ว่าแล้วเขาจะมีกฎเขาจะมี ข้อหาอะไรอ่ะเขาจะมีกฎให้เราว่ากฎนี้กฎนี้ จะมีเนื้อหาให้เราแบบนั้นแบบนี้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วน้องแก้วก็ตอนนี้เนาะจะมายกตัวอย่างให้นะคะ ก็น้องแก้วไปดูมาประมาณ 2-3 ช่องเนาะแต่ มันทำให้น้องแก้วคิดว่าเอ้ยจะทำดีไหมเอาที่ง่ายๆก่อนเริ่มต้นจากง่ายๆก่อน แล้วรอดูไปประมาณ 2-3 เดือนเนาะแล้วเราค่อยปรับใช้ปรับไปเป็นอันที่ดีกว่าอะไรแบบนี้นะคะ ช่องแรกสำหรับในเชียงตุงที่น้องบัวแก้วไปดูมานะคะ นั่นก็จะเป็นช่องของน้องวัวฟองเชียงตุงนะคะ น้องบัวแก้วเห็นแล้วเนาะว่าน้องเขาเนี่ย จะมีสมัครสมาชิกนะคะ ก็ของเขานี่จะรวมทุกๆอย่างเลยเนาะรวมทุกๆอย่างทุกๆข้อไว้ในราคาเดียวนะคะ ของเขาก็ตั้งไว้ที่700กว่าบาทเนาะก็คือ แต่ละข้อของเขาเนี่ยก็ดีหนึ่งของเขาคืออีโมจิกับสติกเกอร์นะคะ แล้วก็จะมีอ่านชื่อระหว่างไลฟ์สดนะคะ อ่านชื่อผู้ที่จะบอกไงอ่านชื่อสมาชิกของเราระหว่างไลฟ์สด แล้วก็จะมี ดูคลิปวิดีโอก่อนใคร แล้วก็จะมีอะไรอีกหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ของน้องบัวฟองเนาะแต่น้องบัวแก้วเนี่ยก็คือตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะตั้งอะไรก่อนดีนะคะ ก็คืออยากจะมาขอความคิดเห็นจากพี่ๆ FC ว่าน้องบัวแก้วควรทำแบบไหน แล้วควรตั้งแต่ละข้อว่ายังไง แล้วแต่ละข้อนั้นน้องบัวแก้วจะทำได้ไหม แล้วแต่ละข้อนั้นน้องบัวแก้วควรที่จะตั้งราคาเท่าไหร่ แล้วถ้าสมมุติว่าน้องบัวแก้วทำไปแล้วเนี่ย คือจะมีพี่ๆ FC มาสมัครเป็นสมาชิกของน้องบัวแก้วไหม แล้วพี่ๆ FC ที่ไม่สมัครเป็นสมาชิกของน้องบัวแก้วล่ะเขาจะคิดแตกต่างไหม แล้ว ถ้าสมมุติว่าน้องบัวแก้วตั้งแล้วอ่ะมันจะมีดราม่าไหม ก็คือทำให้เราคิดมากคิดมากแบบ108อ่ะเนาะก็เลยคิดว่าเอ้ยคิดอะไรไม่ออกขอถามพี่ๆ FC ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วอีกช่องหนึ่งที่น้องแก้วไปดูมาแล้วนะคะ นั่นก็จะเป็นช่องของพี่เสกสรรนะคะ ก็คือหลายๆคนคงรู้จักกันนะคะ นั่นก็เป็นช่องของเสกสรรปั้น YouTube นั่นเองค่ะ ก็ของพี่เขาอะเนาะก็ขั้นตอนแรกก็จะเป็นอีโมจิกับสติกเกอร์ แล้วก็จะมีคุยไลน์แบบส่วนตัว แล้วก็จะมี ปรึกษาทาง YouTube อะไรประมาณนี้แหละค่ะ ของเขาก็เกี่ยวกับ YouTube เนาะ มันก็คิดว่า เอ้ย ง่ายๆดี โอเคดีอยู่เหมือนกันนะ อะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าคือตอนนี้ของน้องบัวแก้วอ่ะ น้องบัวแก้วก็คือคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรยังไง แล้วสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าเราตั้งไปแล้วเนาะ เราก็คือจะเอาออกไม่ได้เนาะ เราต้องลบออกทั้งหมดอะไรประมาณนี้ ก็เลยทำให้น้องบัวแก้วคิดว่า ควรที่จะถามพี่ๆ FC ก่อนที่จะทำ แล้วอีกอย่างหนึ่ง จะมีการเกิดดราม่าไหม ถ้าสมมุติว่าน้องแก้วตั้งอะเนาะ บางคนเขาก็จะไม่สมัคร บางคนเขาก็จะสมัครไม่ได้ บางคนเขาก็ติดขัด เราก็รู้ เราก็คือ มันก็ทำให้เราคิดมากคิดเยอะนะคะ ก็เลยทำให้น้องแก้วคิดว่า เฮ้ย จะทำยังไงดี น้องแก้วจะทำดีไหม ก็ทำให้น้องแก้วคิดสารพัดร้อยแปดเลยค่ะในตอนนี้นะคะ ก็คือตอนนี้ก็จะมาขอความเห็นใจจากทุกๆคนนะคะ ฝากคอมเมนต์ให้น้องบัวแก้วด้วยว่าน้องบัวแก้วควรที่จะทำไหม แล้วน้องบัวแก้วทำเนี่ย น้องบัวแก้วจะตั้งยังไงดี แล้วจะตั้งในราคาไหนดี อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเนาะตอนนี้เนาะก็คิดสารพัดร้อยแปด แล้วอย่างหนึ่งที่น้องแก้วตัดสินใจว่าอยากจะทำ อยากจะตั้งเนี่ย มันก็เป็นเพราะว่าในเดือนนี้หนักสุดๆสำหรับน้องบัวแก้วนะคะ ก็คือล่าสุดเนี่ยโดนตัด Wi-Fi ไปแล้ว เพราะว่าที่บ้านพี่ทองจะมี Wi-Fi เนาะ ก็คือน้องแก้วจะต้องจ่าย เพราะว่าน้องแก้วจะต้องไปอัพคลิปทุกๆเดือน ทุกๆ จะบอกเงี้ย ทุกๆวัน ทุกๆ 2-3 วันไปอัพทีนึง อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาไปที่นู่นก็คือเราเล่นอะเนาะ เราเล่น Wi-Fi อะไรแบบนี้นะคะ ก็ทำให้เรานั้นประหยัดค่าใช้จ่ายไปนิดนึง แต่ตอนนี้โดนตัดไปแล้ว ก็โดยการที่ว่าน้องบัวแก้วนั้นไม่ไปจ่ายค่า Wi-Fi นะคะ เขาก็เลยมาตัดไปแล้วเนาะ ก็จะทำให้น้องแก้วอัพคลิปโดยการเป็นเน็ตมือถือนะคะ ในตอนนี้ก็คืออัพเป็นเน็ตมือถือนะคะ ถ้าเน็ตมือถือเนี่ย คลิปนึงเนี่ย ความยาวมันก็อยู่ที่ 10 นาที 20 นาทีเนี่ย มันก็ไปแล้วค่ะ ถ้า 10 นาทีก็ 3,000 4,000 ไปแล้ว ถ้า 20 นาทีก็ไป 7-8,000 แล้ว มันก็ยากเหมือนกันนะคะ 7-8,000 จ๊าดนะคะ ทุกคน ไม่ใช่บาทนะคะ ก็ตอนนี้ก็ทำให้น้องแก้วคิดว่า เอ้ย ถ้าสมมุติว่าเราเปิดรับสมาชิกอะเนาะ มันก็อาจจะมีรายได้เสริมมาอีกนิดนึง อะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ สำหรับมื้อนี้ตี้น้องบัวแก้วตี้มาถามปี้ๆน้องๆเฮานั่นก็เป็นเรื่อง YouTube ค่ะ ก็เรื่อง YouTube อันตี้ว่านั่นก็เป็น มีหลายๆก็คงหันเย้าเนาะ ตี้ใน YouTube นั่น เปิ้นมีเปิดเป็นสมาชิกของ YouTube ค่ะ ถ้าเฮาไปเป็นสมาชิก YouTube อะเนาะ เฮาก็ตี้ไลเสียเงินกาเป็นสมาชิกค่ะ ก็หันมีหลายๆก็อันตี เปิดสมัครเย้า แต่ว่ามีหลายๆ ก้อตี้ยังเปิดค่ะ ก็น้องบัวแก้วไปตวยของน้องวัวฟองตี้ น้องวัวฟองวันกลางอะเนาะ น้องวัวฟองเจียงตุงนั่นค่ะ น้องไปตวยมาเย้า แล้วก็ตวยของปี้เสกสรรค่ะ ไปตวยมาเย้าสองก้อสามก้อค่ะ แล้วน้องบัวแก้วมาคิดแล้วก็วิเคราะห์ตวยว่า เอ้ย เฮาควรตี้เฮ็ดอะ ควรตี้เฮ็ด แล้วก็เฮ็ดหื้อน้องบัวแก้วคิดว่า เอ้ย ถ้าว่าเฮ็ดอะ เฮ็ด ควรตี้มาถามปี้ๆ FC ก่อนออนตาง ถ้าว่าเฮาบ่ถามนั่น เฮาบ่ถามเนาะ ว่าเฮาเฮ็ดโดยตี้บ่ถามเนี่ย มันก็บ่ปอแคมมื้อนี้ค่ะ แล้วเฮาเฮ็ดนั่น เฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาตี้โหลดตั้งหัวข้ออีสัง แล้วเฮาตี้ตั้งราคาสังจื้อหือ เฮาก็บ่ปอแคมด้วยนี่ค่ะ ก็เลยมาถามความคิดเห็นจากปี้ๆ FC ค่ะ ก็ฝากหื้อปี้ๆ FC นั่นคอมเมนต์ปันพ่องว่าน้องบัวแก้วควรตี้เฮ็ดอะ ควรตี้เฮ็ดอะ แล้วถ้าเฮ็ดหนูตี้ตั้งหัวข้ออีสังก้อยๆ สังมื้อนี้ค่ะ ก็ฝากคอมเมนต์ปันน้องบัวแก้วพ่องค่ะ น้องบัวแก้วก็คือกึ๊ดบ่ออกว่าตี้เฮ็ดจื้อหือเนาะ ในเรื่องนี้นั่น เป๋นสังไหลน้องบัวแก้วตัดสินใจว่าตี้เฮ็ดนะคะ อันนี้เป๋นหัวข้อตี้ว่าเป๋นสังไหลใค่เฮ็ดเนาะ ก็เปื้อว่าเรื่องนี้นั่นน้องบัวแก้วมีตาออกหลาย แล้วก็เฮ็ดหื้อไวไฟถูกตัดไป ก็เปื้อว่าเฮาไปจ่ายเงินเปิ้น เปิ้นก็เลยมาตัดไป แต่เดี๋ยวนี้ก็อัพคลิปอัพสัง หรือว่าแชทคุยกับปี้ๆ FC สังมื้อนี้ก็ตี้เป๋นเน็ตมือถือ ถ้าว่าเน็ตโทรศัพท์เขาอะเนาะ มันก็แปง วันนึ่งก็เซ็ง แค่ว่าเฮาอู้มื้อนี้ก็เล่น เล่น เล่นมื้อนี้ก็เซ็งยาว วัน 1 เหง 1 อะ 2 เหงก็เซ็งยาวค่ะ ก็ถ้าว่าเฮาอัพคลิปก็เซ็งอยู่ เหมือนวันก็เซ็งเป๋นหมื่น 20,000 น่ะเนาะ มันก็เหลือใจ๋เฮาสังมื้อนี้ค่ะ ก็เลยคิดว่า เอ้ย ถ้าว่าเฮาเปิดรับสมาชิกของยูทูบอะเนาะ เฮาก็ตี้มีรายได้มาทางอิ้น มันก็ตี้มาจ่อยปันเฮาทางอิ้นนึ่ง เฮาก็ตี้อาสักแคนมาทางอิ้นเย้ามื้อนี้ค่ะ วันนี้มื้อนี้เนาะ ก็เลยมาขอความคิดเห็นจากปี้ๆ FC ว่าน้องบัวแก้วควรเฮ็ดจื้อหือดี แล้วบ่ควรเฮ็ดจื้อหือ แล้วน้องบัวแก้วควรตั้งหัวข้ออีสังดี ตั้งหัวข้ออีสังดีตี้ในยูทูบค่ะ ก็ฝากปี้ๆ น้องๆ เฮานั่นคอมเมนต์ปันน้องบัวแก้วพ่องค่ะ ขอความคิดเห็นพ่องค่ะ น้องบัวแก้วก็มีตางกึ๊ดไว้สองเมียวค่ะ ถ้าน้องบัวแก้วเฮ็ดนั่น ก็อาจจะมีคนมาสมัครและคนมาสมัคร แล้วถ้าว่าคนอันมาสมัครเปิ้นก็หันจอมเนาะ ถ้าคนอันมาสมัครนั่น เอาปี้ๆ FC ตี้บ่ได้มาสมัครนั่น ก็โกว่าตี้คิดแตกต่าง คิดว่า โอ้ น้องบัวแก้วนี่เห็นแก่เงินน่ะเอ สังไหนมาเฮ็ดจี้ มันก็ตี้เป๋นอีสังตี้แตกต่างไป แล้วก็โกว่าตี้มีดราม่า หรือว่าตี้มีกำเหล่าตังหลังมา มื้อนี้ก็เลยคิดว่ามาถามปี้ๆ FC ออนตาง น่าจะตี้ดีตี้สุดสังมื้อนี้ค่ะ ก็เลยมาถามปี้ๆ FC ค่ะ มื้อนี้ก็มาอ้อนวอนหื้อปี้ๆ FC ของเฮานั่น คอมเมนต์ปันน้องบัวแก้วพ่องค่ะ ว่าน้องบัวแก้วควรตี้เฮ็ดอะ ควรตี้เฮ็ดอะ ถ้าว่าเฮ็ดนั่น ตี้ตั้งหัวข้อไว้สังดี มันมี 1 2 3 แล้ว 1 2 3 แต่ละหัวข้อนั่นตี้ใส่เงินว่ากะหือดี สังมื้อนี้ค่ะ ก็ขอความหันใจ๋จากปี้ๆ FC คอมเมนต์ปันพ่องค่ะ ก็คือน้องแก้วเนาะ ที่มาตั้งก็สาเหตุเพราะว่าค่า ได้รับไม่พอได้จ่ายนั่นเองนะคะ ก็คือตอนนี้ในใจมันก็มีอยู่2อย่าง คือถ้าหากว่าเราตั้งไปแล้วอ่ะก็คือจะมีคนเห็นด้วยแล้วก็คนไม่เห็นด้วย ถ้าคนที่เขาเห็นด้วยเนี่ยเขาก็จะมาสมัครเป็นสมาชิกของเรา โดยที่ไม่มีกฎเกณฑ์อะไร ไม่ได้คิดอะไรแค่อยากจะสนับสนุนเรานะคะ แล้วส่วนคนที่ไม่มาสนับสนุนนะเนาะไม่มา ส่วนคนที่ไม่มา จะบอกไงสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยเขาก็ช่วยเราอยู่แล้วโดยการที่ไม่ข้ามโฆษณาเนาะเราก็จะต้องเห็นใจเขาด้วย แล้วอย่างหนึ่งถ้าหากว่าเราทำโดยที่ไม่ถามเนี่ยมันก็เป็นการที่ว่าเราไม่สนใจ FC หรือเปล่า หรือว่าอะไรยังไงนะคะ ก็เลยคิดว่าน้องแก้วเนี่ยอยากจะถามพี่ๆทุกคนว่าน้องแก้วควรทำหรือไม่ทำแล้วถ้าน้องแก้วทำเนี่ยกลัวว่าจะเกิดดราม่าแล้วถ้าดราม่าขึ้นมาเนี่ยน้องแก้วก็คือกลัวว่าจะมีปัญหามาภายหลังอะเนาะก็คิดว่าจะถามพี่ๆ FC ทุกคนดีกว่านะคะ ก็คือ ทุกๆอย่างอ่ะมันต้องมีคนเห็นด้วยแล้วก็ไม่มีคนเห็นด้วยนะคะ ก็คือในหน้าที่นี้อ่ะ สำหรับคนที่ไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรก็ต้องขอโทษไว้ด้วยนะคะสำหรับคนที่สนับสนุนน้องแก้วนะคะ โดยการที่ไม่มีกฎเกณฑ์อะไร ไม่ต้องทำอะไรก็ได้ เดี๋ยวพี่สนับสนุนให้อะไรแบบนี้น้องแก้วก็ขอขอบคุณ แต่ น้องแก้วจะขอบอกในหน้าที่นี้นะคะ ว่าทุกๆคนนั้นสนับสนุนน้องแก้วอย่างเต็มที่อย่างเต็มกำลัง โดยการไม่ข้ามโฆษณานะคะ ส่วนที่ไม่ข้ามโฆษณาก็จะเป็นการสนับสนุนน้องแก้วอย่างเยอะมากที่สุดแล้วนะคะ แต่รายได้จาก YouTube ของน้องแก้วนั้นก็คือมันไม่พอรายจ่ายอะเนาะก็คือขอวอนขอความเห็นใจจากทุกๆคนนะคะเห็นใจน้องแก้วด้วยนะคะ ถ้าสมมุติว่าน้องแก้วตั้งขึ้นมาจริงๆอะ ก็คือ ก็ขอความเห็นใจจากทุกๆคนนะคะ ไปสมัครเป็นสมาชิกน้องแก้วด้วยนะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้น้องแก้วก็คือมาขอความเห็นใจจากทุกๆคนนะคะ ฝากคอมเมนต์ให้น้องแก้วด้วยนะคะ ว่าอะไรยังไงดีแล้วก็จะเป็นประมาณไหนนะคะสำหรับคลิปนี้น้องแก้วก็ขอคุยเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องแก้วด้วยนะคะ ก็คือขอความเห็นใจทุกๆคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าน้องแก้วพูดอะไรผิด หรือพูดอะไรที่ไม่ค่อยเข้าหูเนาะก็ต้องขอโทษและก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ๆทุกคนไว้เท่านี้ค่ะสำหรับเมอร์นี่นวแก้วก็มาอูในเหลือง YouTube ค่ะ มาขอความหันใจจากพี่ๆทุกเกาะทุกคนค่ะ ฝากคอมเมนต์ปันนวแก้วผ่องค่ะสำหรับคลิปนี้นวแก้วก็ตีว่าเพลงกับอีค่ะก็ขอลาพี่ๆ FC ทุกเกาะทุกเกาะทุกเกาะทุกคนเนาะไว้เพลงกับอีค่ะไว้งานกันในคลิปใหม่แทงค่ะไม่ซุ้งค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันในคลิปใหม่นะคะทุกคนขอความเห็นใจด้วยนะคะ แล้วสุดท้ายนี้นะคะ ก็ฝาก ดูโฆษณาให้น้องแก้วด้วยนะคะ ฝากสนับสนุนน้องแก้วโดยการไม่ข้ามโฆษณาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกๆคน ไว้เจอกันในคลิปใหม่นะคะ